คำเตือน คลิปนี้เป็นเพียงการคิดคำนวณตัวเลขตามสูตรที่มีเท่านั้น อาจจะตรงหรือไม่ตรงกับตัวเลขอะไรก็ตาม ทั้งนี้และทั้งนั้นเราจะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด สวัสดีครับ สวัสดีผู้รับชม YouTube ช่องอาจารย์เย่ทุกท่านนะครับผม สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับผม แล้วก็สวัสดีผู้รับชมใหม่ทุกท่านด้วยนะครับผม เข้ามารับฟังรับชมกันแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผม แล้วก็จะมีอีกหนึ่งช่องทางในการส่งกำลังใจให้กับอาจารย์เย่นะครับผมเพียงแค่ท่านเข้าไปที่คำว่าขอบคุณนะครับผมจะอยู่ในแถวเดียวกันกับกดไลค์กดแชร์นะครับ เข้าไปที่คำว่าขอบคุณแล้วก็สามารถซื้อซุปเปอร์สติกเกอร์ซื้อ Super Chat ส่งกำลังใจให้อาจารย์เย่ได้นะครับผมก็ขอขอบพระคุณสำหรับกำลังใจที่ทุกท่านส่งมาให้นะครับผม ก็มาสรุปผลของเมื่อวานกันนะครับผมสำหรับผลของเมื่อวานครับผมนอยรวมสามสิบเอ็ดสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผม แอดให้เด่นเจ็ดรองเก้าครับผม สามตัวเก้าเจ็ดหกกับสี่สี่เก้านะครับสองตัวเจ็ดหกเจ็ดเก้าเก้าสองเก้าสี่เก้าหกเก้าเก้าครับผม ผลปรากฏว่าพิเศษออกเก้าห้าหนึ่งกับหนึ่งเก้าครับผมก็ได้แค่วิ่งเก้าบนนะครับผมแล้วก็วิ่งลูดเก้าล่างครับ เจาะไม่เข้าครับผม ปกติครับผมหนึ่งหนึ่งสี่กับหนึ่งแปดอันนี้หลุดไปนะครับผม VIP ครับรอบนี้ครับน่าเสียดายสุดเลย แอดให้เก้าเก้าสี่เนาะมันออกเก้าเก้าสามเนี่ยครับตัวเดียวเลยได้แค่วิ่งลูดเก้านะครับผม เกือบโดนสามตัวแต่ก็ได้แค่เกือบมาเนาะ โอเคครับสู้กันต่อไปครับผม สำหรับวันนี้ครับผมนอยรวมครับนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP นะครับผม ประจำวันที่หนึ่งครับผม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เริ่มวันแรกของเดือนกันยาครับผม สำหรับวันนี้ครับตามสูตรที่เรามีวันนี้ได้เด่นเก้าครับผม เด่นเก้ารองเป็นเจ็ดนะครับผม เด่นเก้ารองเจ็ดครับผม เด่นสามตัว ห้าเก้าห้าครับผม ส่วนรองสามตัววันนี้ได้ห้าเจ็ดศูนย์ครับ ต่อไปก็สองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผมเราก็จะเอามาจากเอาห้าเก้าห้าครับผมสามตัวเด่นนะครับแล้วก็ห้าเจ็ดศูนย์ครับผมสามตัวรองครับผมมาตัดครับ ตัดหน้าตัดหลังให้เป็นสองตัวเด่นสองตัวรองแล้วก็สองตัวกันนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ตัดได้ตัดเป็นก็ตัดได้เลยนะครับผมท่านไหนไม่สะดวกครับแอดมินก็ขออนุญาตตัดให้ครับผม เด่นเก้าครับผมเด่นสามตัวห้าเก้าห้านะครับผมตัดสองตัวได้ เก้าห้าครับ แล้วก็ฝากเด่นเก้ารองเจ็ดนะครับผมเก้าเจ็ดครับ เด่นรองจับใส่กันเนาะ รองเจ็ดครับผมรองสามตัวห้าเจ็ดศูนย์นะครับผมตัดสองตัวได้เจ็ดศูนย์ครับ กับเจ็ด ห้าครับผม เจ็ดศูนย์กับเจ็ดห้านะครับผมสำหรับตัวกันนะครับผมส่วนตัวกันวันนี้ครับจากชุดรองครับผมตัวกันจากชุดรองห้าศูนย์นะครับ แล้วก็ตัวกันจากชุดเด่นครับผมห้าสอง ห้าสองก็จะมาจากห้าห้านะครับผม ย้ำกันอีกครั้งนะครับผมสำหรับวันนี้ครับ นอยรวมนอยพิเศษนอยปกตินอย VIP ครับผม ประจำวันอาทิตย์ที่หนึ่งกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับผม วันนี้ได้เด่นเก้ารองเจ็ดครับผม เด่นเก้ารองเจ็ดนะครับเด่นสามตัวห้าเก้าห้ารองสามตัวห้าเจ็ดศูนย์ครับ เด่นเก้ารองเจ็ดครับเด่นสามตัวห้าเก้าห้ารองสามตัวห้าเจ็ดศูนย์ครับผม เด่นสองตัวครับเก้าห้านะครับผมเด่นรองรวมกันเป็นเก้าเจ็ดครับผม รองสองตัวเจ็ดศูนย์กับเจ็ดห้าครับตัวกันเป็นห้าศูนย์ห้าสองแล้วก็ห้าห้าครับผม อีกครั้งนะครับผมเด่นสองตัวครับเก้าห้าครับผมเด่นรองรวมกันเก้าเจ็ดครับผม รองสองตัวเจ็ดศูนย์เจ็ดห้าตัวกันเป็นห้าศูนย์ห้าสองแล้วก็ห้าห้าครับผม อย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับผมอย่าลืมกลับเลขกันด้วยนะครับ สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดครับผมเด่นเก้ารองเจ็ดนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ชอบวิ่งชอบรูดนะครับเด่นเก้ารองเจ็ดก็นำไปใช้ได้เลยครับผม ตัวเลขอาจจะมีเข้ามีหลุดบ้างนะครับผมยังไงก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผม สำหรับท่านไหนที่ถูกอกถูกใจก็รบกวนกดไลค์กดแชร์นะครับถูกอกถูกใจรบกวนกดไลค์กดแชร์ครับผมผู้รับชมใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของอาจารย์เย่ครับผมเพราะอาจารย์เย่ก็จะมีคลิปแนวทางลงกันทุกวันนะครับผม สำหรับคลิปแนวทางฮานอยในวันนี้ก็ ขอจบลงเพียงเท่านี้ครับผมขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับ